เราตามหาเพื่อค้นพบเพื่ออยู่ด้วยกันเพื่อเรียนรู้ว่าไม่ใช่เพื่อจากกันไปแล้วออกตามหาเพื่อค้นพบเพื่ออยู่ด้วยกันเพื่อเรียนรู้ว่าไม่ใช่เพื่อจากกันไปตามหาอีกครั้งและอีกครั้งเสมอไป มีคนบอกว่าอย่าหลบสายตาให้มองจ้องเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่ายฉันมองลึกไปในดวงตาสีน้ำตาลเข้มคู่นั้นฉันไม่ได้ยิ้มเขายิ้มตื่นขึ้นมาฉันเล่นเกมกับตัวเองอย่าคาดหวังเขาคงไปแล้วแต่อยากให้เขายังอยู่นับ หนึ่ง สอง สามพลิกตัวกลับไปเตียงว่างเปล่ากลิ่นเขายังอยู่แท้ๆผิดหวังนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
อรุณสวัสดิ์คุณ
เขาทิ้งตัวลงบนเตียง หลายครั้งระหว่างวันฉันพยายามหาคำอธิบายว่าเราเป็นอะไรกันเขาไม่น่าคุยเรื่องเศรษฐกิจโลกเจ้านายกับลูกน้องงี่เง่าความทรงจำเจ็บปวดวัยเด็กและความฝันที่ยังพอมีเหลือรวมทั้งปรัชญาอัตถิภาวนิยมทั้งหมดนี้บนเตียงด้วยกันไม่ใช่เหรอหรือว่าเขาก็ทำกันที่สำคัญบางครั้งเราไม่ได้มีเซ็กกันแค่สอดตัวลงใต้ผ้าห่มไม่ได้แม้แต่จะกอดกันเราอยู่ตรงนั้นนอนข้างกันนิ่งนานจนหลับไปฉันว่าเราเหมือนหน่อไม้ฝรั่งพันเบคอนเขาบอกว่าฉันเปรียบเทียบอะไรประหลาดประหลาดเขาชอบเอาเท้าเย็นๆมาแตะเท้าอุ่นของฉันบางครั้งฉันนอนลงหน้าท้องของเขา บางครั้งฉันใช้มือลูบผมของเขาจนเราทั้งคู่หลับไป บางครั้งฉันนอนแนบไปบนแผ่นหลังเปลือยเปล่าของเขา บางครั้งเขากอดฉันที่ร้องไห้อยู่บนอก บางครั้งเรานอนจับมือกันในวันแย่ๆเราเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละแต่มันรู้สึกดีนะ
ยังไงซะ มันก็ต้องมีวันจบ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะคุณ
นึกว่าจะพูดอะไรเก๋ๆกว่านี้เสียอีก ถ้าเป็นงานฉันไม่ให้คุณผ่านแน่
ฮ่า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 จริงของคุณ
เขาพูดขอบคุณด้วยท่าทีจริงจังที่สุดเรากอดกันเนิ่นนานเขาเดินออกจากคอนโดใจกลางเมืองราคาเจ็ดล้านบาทของฉันขับรถสัญชาติยุโรปราคาสามล้านของเขาออกไปส่วนตัวเราไม่มีราคา การพบเจอกันในเวลาที่สถานะของเราเปลี่ยนไปแล้วค่อนข้างอึดอัดและงุ่นง่านฉันหนีออกไปสูบบุหรี่นอกตึกอยากพ่นควันระบายอารมณ์แต่เจอเขายืนอยู่ก่อนแล้ว
ผมไปเองคุณ
ฉันมองแต่มือของเขาตอนที่เขาเดินผ่านไป ฉันรู้มันอุ่น
ผมอยากแต่งงาน
ฉันไม่พูดอะไรเขาพูดต่อ
คุณจะไปงานแต่งผมไหม
ฉันจ้องเขาไปในดวงตาของเขา เราทั้งคู่ไม่มีใครยิ้ม
ณ บาร์แห่งหนึ่ง Abstract Bar
ความจริงแก้วหนึ่งครับ
ความจริงเหรอครับ
ครับ ความจริง
แปลกนะครับ คุณรู้ไหม เมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครถามหาความจริงเลยนะ แต่อยู่ดีๆ ไม่นานมานี้ก็กลายเป็นว่าฮอตฮิตขึ้นมาเสียอย่างนั้น
คนที่ลองดื่มแล้วพูดไม่เหมือนกันสักคน ผมเลยคิดว่าต้องลองเองสักครั้ง
ครับ ผมไม่ปฏิเสธว่ามันเป็นสิ่งที่น่าลองนี่ครับ
ทำไมมันขมอย่างนี้ล่ะ
มันก็รสชาติแบบนี้แหละ คุณคิดไว้ว่ายังไงล่ะ จะอร่อยเหมือนความฝันเหรอ
ผมไม่คิดว่าจะหวานเหมือนความฝัน แต่ก็ไม่คิดว่ารสชาติจะแย่ขนาดนี้
นี่แหละความจริง ผมยื่นน้ำเปล่าให้
นี่คุณจะให้ผมดื่มอีกแก้วเหรอ
ถึงจะใสเหมือนกัน แต่นี่น้ำเปล่าครับ
คุณบาร์เทนเดอร์ เอาไอ้นี่ไปผสมกับอย่างอื่นให้อร่อยขึ้นไม่ได้เหรอ
ผสมไม่ได้หรอกคุณ ความจริงมันต้องดื่มเพียวๆ แบบนี้ ผสมกับอย่างอื่นมันก็ไม่ใช่ความจริงน่ะสิ
ลูกค้าจับแก้ว ท่าทางลังเล เพราะเสียดายที่จะต้องทิ้งเตรียมจะยกขึ้นดื่มอีก
แต่ถ้าคุณรับไม่ไหว อยากผสมก็ได้นะ ผมตามใจลูกค้าอยู่แล้ว แต่ผสมเองนะ เพราะผมขายแต่ความจริงเพียวๆ ลองย้อมความจริงของคุณดูเองสิ ใช้เครื่องดื่มที่ผมมีได้ทุกอย่าง
ผมมองขวดเครื่องดื่มสีสันต่างๆ ที่วางเรียงอยู่ แล้วหันกลับมามองที่แก้วตรงหน้า มีใครเคยดื่มหมดไหมครับ
ก็มีนะ แต่น้อยมาก แล้วสภาพหลังจากกระดกหมดแก้ว บอกตรงๆนะคุณ ดูไม่ได้เลย
ผมไม่น่าลองเลย เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา รสชาติ แย่เกินกว่าจะรับได้จริงๆ
ฮ่าฮ่า คุณรู้ไหม ลูกค้าเกือบทุกคนที่มาลองลิ้มรสความจริงพูดกับผมแบบนี้ โดยเฉพาะพวกหนุ่มสาววัยรุ่นอย่างคุณน่ะ
ผมคงคอไม่แข็งพอจะรับอะไรที่บาดคอขนาดนี้มั้งครับ
ความจริงเพียวๆ มันแรงเกินไป ผู้ใหญ่ยังรับไม่ค่อยได้ ลองผสมความจริงสูตรของคุณเองดูสิค่อยๆลิ้มรสกันไป คืนนี้อีกนานกว่าบาร์เราจะปิด
ขอความไว้ใจแก้วนึงค่ะ
คุณเอ่อ ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับ
ใช่ค่ะ ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดี คุณทำให้เลยได้ไหมคะ
มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ไอ้ความไว้ใจเนี่ย
อย่าบอกฉันนะคะว่าคุณไม่มี
ไม่รู้ขายหมดไปแล้วหรือเปล่า คนมาซื้อกันเยอะน่ะคุณ อะ เจอแล้วแก้วนึงนะครับ
ค่ะ ดีจริงที่คุณมี หาไม่ง่ายเลยนะคะ ที่ที่มีไอ้ความไว้ใจเนี่ย
แผนการตลาดง่ายๆ น่ะครับ เมื่อคนต้องการที่อื่นไม่มีให้ เขาก็ต้องมาหาผม
ฮ่าฮ่านั่นสิคะ เมื่อก่อนแฟนฉันก็มีนะคะ มันคงเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันไปห้องเขาอยู่เรื่อย
น่าอิจฉานะครับ มันราคาสูงทีเดียว คงเพราะใช้เวลาผลิตนาน แฟนคุณรสนิยมดีนะครับ
ค่ะ ดีมาก น่าเสียดายที่เราไม่มีมันแล้ว ฉันก็ว่าฉันไม่ใช่คนดื่มเก่งนะ เขาก็เหมือนกัน แต่อยู่ดี ๆ ทำไมมันหมดไปได้ก็ไม่รู้ เราต่างคนต่างก็ไม่รู้ตัว จนกระทั่งมันหมดไปแล้วนั่นแหละ แล้วก็แปลกนะที่หาซื้อได้ยากเหลือเกิน
แบบนั้นเกิดขึ้นบ่อยนะครับ ลูกค้าที่มาก็มักบอกผมแบบนี้ พวกเขาเคยหามาดื่มได้ง่ายๆ แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะหายากขึ้นเรื่อยๆ คุณพาแฟนคุณมาก็ได้นะครับ ผมยังมีมันอีกมาก
ถ้าเขาอยากมานะคะ
ลองโทรชวนเขาก่อนก็ได้ครับ อีกนานกว่าบาร์เราจะปิด
ขอความรักแก้วนึงค่ะ
สั่งอย่างอื่นดีกว่าไหมครับ
ไม่เอาค่ะ เอาความรักเนี่ยแหละ
บัตรแรงนะครับ
เอามาเถอะ ฉันอยากลอง
ปกติผมไม่ขายความรักเพียวๆ ผมขายกับความเข้าใจ แต่วันนี้ความเข้าใจหมดพอดี หาไม่ได้ง่ายๆด้วยสิ คุณรอได้หรือเปล่าล่ะ
ไม่มีเลยเหรอคะ แล้วแบบนี้เราผสมกับอย่างอื่นได้หรือเปล่า เอาที่อร่อยอร่อยน่ะ
ผสมกับอะไรก็ไม่รสเลิศเท่าผสมกับความเข้าใจหรอกคุณ แต่ถ้าคุณต้องการละก็ ผมผสมความรักเข้ากับความเศร้าหรือตัณหาราคะได้นะ
ไม่รู้สิคะ สำหรับฉันมันดูไม่น่าอร่อยทั้งคู่เลย
ฮ่าฮ่าก็แล้วแต่คนชอบนะ หรือจะรับอย่างอื่นดีล่ะ
มีอะไรแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
เยอะแยะเลย อาจจะแทนความรักไม่ได้ แต่ก็คงทำให้ค่ำคืนของคุณไม่กร่อยไปนัก ไหนลองดูซิมีอะไรบ้าง ผมมีความทะเยอทะยาน ความพยายาม ความอดทน หรือพวกสีสันสวยงามอย่างความคิดสร้างสรรค์คุณก็น่าจะชอบ
เอาอะไรดีล่ะ ฉันเลือกไม่ถูกเลย
ลองคิดดูก่อนก็ได้ครับ อีกนานกว่าบาร์เราจะปิด
ขอความตายแก้วนึงครับ
ผมเงียบไปอึดใจหนึ่ง ขอถามได้ไหมครับว่าทำไม
ผมมีเหตุผลของผมแล้วกัน ว่าไง คุณมีหรือเปล่า
ในทางกฎหมายแล้วถึงจะมีผมก็ไม่สามารถจำหน่ายได้ ดังนั้นถึงจะมีก็เท่ากับไม่มีนั่นแหละครับ
ไหนคนอื่นว่าบาร์คุณมีเครื่องดื่มทุกชนิดในโลกไงไม่เห็นจะเหมือนในรีวิวสักนิด
อาจจะเพราะคนอื่นเขาถามหาในสิ่งที่ผมหยิบยื่นให้ได้
ลาก่อนครับ
ลูกค้าลุกออกจากเก้าอี้บาร์ ผมประทับใจความมุ่งมั่นของคุณนะ ถ้าคุณอยากได้จริงๆ ผมจะบอกอะไรดีๆให้ ลูกค้ายอมหย่อนตัวนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิม คุณต้องทำมันขึ้นมาเองความตายน่ะ
ทำเองเหรอ
เดี๋ยวนี้หาสูตรจากอินเทอร์เน็ตก็ได้แล้วคุณจะกรรมวิธีอะไร ใช้เวลานานแค่ไหน เอาแบบที่คุณสะดวกเลย ส่วนสูตรของบาร์เรา ผมบอกคุณไม่ได้จริงๆ ความตายนะของใครของมัน อีกอย่างถึงบอกไปก็ใช่ว่ามันจะถูกปากคุณนี่นะ
ผมไม่มีเวลา คุณให้ชื่อบาร์ที่ขายความตายมาดีกว่า
บาร์ที่ผมรู้จักไม่มีหรอก หรือถึงมีก็ไม่ขายเอาไว้ดื่มเอง คุณลองทำเองสิ ไม่เกินความสามารถหรอก
แต่ผมไม่มีเวลาแล้ว ผมต้องการภายในคืนนี้
ถ้างั้นคุณก็คงต้องเดินเข้าออกบาร์ต่างๆตลอดคืนเพื่อหาความตาย ซึ่งผมยืนยันอีกครั้งว่าหายากแน่นอน เพราะประการแรกมันผิดกฎหมายประเทศเรา ยังไม่อนุญาตให้ทำขึ้นเพื่อจำหน่ายให้ผู้อื่น ถ้าใครทำดื่มเองก็เรื่องของเขา ผมถึงบอกให้คุณทำเองไง ประการที่สองสภาพลูกค้าหลังดื่มจะเป็นภาระให้ต้องรับผิดชอบต่อใครจะอยากสร้างปัญหาให้ตัวเองล่ะ และประการที่สามบาร์เทนเดอร์คนนั้นต้องใจแข็งน่าดู หรืออาจถึงขั้นด้านชาก็ได้ถึงชงความตายให้คุณได้หน้าตาเฉย ผมทำไม่ได้หรอก ลูกค้านิ่งฟัง ผมมีสิ่งที่อยากบอกคุณเท่านี้ ขอให้โชคดี ลูกค้าเงียบไปอึดใจหนึ่งแล้วพูดต่อ
งั้นความหวังล่ะ คุณมีความหวังขายไหม
ผมมองหน้าลูกค้าอยู่นานในที่สุดก็ยอมตอบ มีครับ
งั้นผมขอความหวังแก้วหนึ่ง
ผสมกับอะไรดีครับ ความฝัน ความพยายาม ความปรารถนา ความรัก ความอดทน ความทะเยอทะยาน ความเชื่อ หรือว่าจะ
ขอเพียวๆเลย
ไม่ใช่ทุกอย่างที่ดื่มแบบเพียวๆ แล้วจะดี ถ้าคุณดื่มความหวังที่ไม่ผสมอะไรเลย มันจะไหลผ่านตัวคุณทำให้รู้สึกอุ่น รู้สึกดีชั่วขณะแล้วไหลผ่านออกไป ไม่มีกลิ่นหลงเหลือ หวานในตอนแรกแค่แวบเดียว แต่จากนั้นลิ้นคุณจะลืมจนหมด
คุณจะบอกว่าความหวังไม่ใช่เครื่องดื่มที่รสชาติดีด้วยตัวมันเองเหรอ
รสชาติดีครับ แต่ถ้าดื่มโดยไม่ผสมกับอะไร มันจะจางหายไปเร็วมาก ทำให้ต้องดื่มต่อเนื่องกันอย่างรวดเร็ว สุดท้ายคุณก็เมาไม้ไร้สติและเสพติดไปเสียอีก
เมามายกับความหวังก็อาจจะดีกว่าวิ่งตามหาความตายที่ไม่รู้มีขายไหมก็ได้ ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าอะไรที่ดีหรือแย่กว่ากัน
ถ้าคุณว่าอย่างนั้น ผมหยิบกล่องออกมาจากใต้เคาน์เตอร์ เปิดกล่อง หยิบขวดความหวังออกมา วางแก้วช็อตลงตรงหน้าลูกค้าแล้วรินความหวังลงในแก้วช็อตครึ่งหนึ่ง ลูกค้ารีบดื่มจนหมดแล้ววางแก้วช็อตลงบนโต๊ะ
ผมขออีก
ผมรินลงในแก้วช็อต ลูกค้ารีบยกดื่มจนหมด
เอาอีก
ผมรินลงในแก้วช็อต ลูกค้ารีบยกดื่มจนหมด เขาวางแก้วช็อตลงแล้วหันไปคว้าขวดความหวังที่มือผม
ผมจะซื้อทั้งขวด
ผมไม่ขายครับ
คุณเรียกราคามาได้เลยเต็มที่ ผมจะใช้เงินทั้งหมดที่มีซื้อมัน
ผมไม่ขาย ถ้าผมขายก็ไม่ต่างอะไรกับพวกเอเย่นต์ขายยา ผมตั้งใจแบ่งปันให้ลูกค้าทุกคน ต่างกรรมต่างวาระคนละนิดคนละหน่อย
งั้นก็รินให้ผมอีกแก้ว
หมดโควต้าของคุณแล้ว
แต่ผมยังไม่ทันรู้เลยว่ามันเป็นยังไง
นั่นแหละครับความหวังที่ไม่ผสมสิ่งอื่นเลยไหลลื่นไปอย่างรวดเร็ว ลูกค้านั่งเหม่อมองอย่างเลื่อนลอย มีอะไรที่คุณอยากให้ผมชงให้ดื่มไหม นอกจากความหวังกับความตาย
เคยมีคนบอกผมว่าผมควรจะหาไอ้เครื่องดื่มที่ชื่อความพึงพอใจในตัวเองหรือความมั่นใจในตัวเองมาดื่มบ้าง แต่ผมไม่คิดว่ามันจำเป็นเลยสำหรับผม
รสชาติมันต่างกันนะครับ ความพึงพอใจในตัวเองไม่ใช่เครื่องดื่มที่โดดเด่น มีกลิ่นจางๆแบบที่เราไม่เรียกว่าหอมหรือฉุน มันมักซ่อนตัวอยู่เงียบๆผสมกับเครื่องดื่มอื่นๆ แต่ช่วยทำให้ค็อกเทลวักลมกล่อมมากขึ้น อาจจะเรียกว่าเป็นพวกปิดทองหลังพระก็ได้ละมั้ง ส่วนความมั่นใจในตัวเองเป็นเครื่องดื่มที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นทั้งสีสัน กลิ่นและความร้อนวาบของมัน ถ้าดื่มมากเกินไปคุณจะเมาเร็วและถึงตื่นแล้วก็จะเมาค้างไปอีกนาน
งั้นผมขอความพึงพอใจในตัวเองได้ไหม คุณจะผสมกับอะไรให้ผมก็แล้วแต่คุณเลย
เลือกได้เยี่ยมครับ ผมหยิบขวดสีขาวขุ่นมาจากเคาน์เตอร์ด้านหลังแนะนำให้ลูกค้ารู้จักว่ามันคือขวดบรรจุความพึงพอใจในตัวเอง ผสมกับความหวังปริมาณเล็กน้อยและเพิ่มเครื่องดื่มอีกอย่างที่ลูกค้าไม่รู้ว่าคืออะไร มันอยู่ในขวดสีรุ้ง ความพึงพอใจในตัวเอง ความหวังเล็กน้อย ผมเพิ่มส่วนผสมที่ช่วยให้คุณสดชื่นขึ้นอย่างอารมณ์ขันเข้าไปด้วย
หวังว่ามันจะช่วยให้ผมผ่านคืนนี้ไปได้นะ หรืออย่างน้อยก็ทำให้หลับสบาย ไม่ต้องคิดอะไร
ผมยิ้มพลางเขย่าแก้วค็อกเทลจากนั้นเทเครื่องดื่มใส่แก้ว มันจะช่วยให้คุณผ่อนคลายขึ้นแน่นอนแต่คงไม่ทำให้หลับ ผมคิดไว้แล้วว่าจะทำเครื่องดื่มอะไรให้คุณเป็นแก้วต่อไป อยู่คุยกันก่อนสิครับ อีกนานกว่าบาร์เราจะปิด สวัสดีครับ เพิ่งมาครั้งแรกเหรอครับ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ฉันเดินเลยบาร์ไปรอบนึง เพราะไม่ทันสังเกตเห็นป้ายนะคะ ป้ายเล็กมากเลย
เป็นความตั้งใจน่ะครับ
ค่ะเฉพาะลูกค้าช่างสังเกตสินะคะ
ฮ่าฮ่า เรียกว่าวัดความตั้งใจมาบาร์ของลูกค้ามากกว่าครับ
ได้ผลนะคะ ถ้าไม่ตั้งใจก็คงจะเลยไปที่อื่นแล้ว
แล้วคุณลูกค้าที่ตั้งใจมาอยากดื่มอะไรเหรอครับ
ความสวยค่ะ
ถ้าจะตั้งใจจริงๆนะครับ ตอบทันทีเลย
ค่ะ
ผมหันไปหยิบขวดสองขวดที่มีลักษณะเป็นขวดทรงนาฬิกาทรายขนาดสูงปานกลางมาจากชั้นด้านหลัง ทั้งสองขวดเป็นสีชมพูที่คล้ายกันมาก แต่ไม่ใช่สีเดียวกันผิวสัมผัสของขวดหนึ่งมีความเรียบเนียนเหมือนแก้วสีส่วนอีกขวด เมื่อลูบจะสัมผัสได้ว่าขรุขระกว่าอีกขวด แต่เมื่อมองแบบทิ้งระยะจะไม่เห็นความแตกต่าง นี่ความสวยครับ ส่วนนี่ความงาม
ดูเหมือนกันเลยนะคะ
คล้ายกันมากแต่ไม่เหมือนกันหรอกครับ
ไม่เหมือนกันยังไงหรอคะ
ความสวย สีสวยชัดเจน หอมมาก เรียกได้ว่ามีเสน่ห์แต่รสแหลมฟาดหางใส่คุณในทันที ส่วนความงาม สีอ่อน หอมอ่อนแต่หอมกรุ่นในปากและรสชาติ นุ่มติดลิ้นนิดๆไปอีกนานทีเดียว
แต่ดื่มไปมันก็ทำให้อุ่นจนร้อนและถ้าดื่มมากก็เมาได้เหมือนกันไม่ใช่หรอคะ
คุณพูดถูกครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอลองความสวยแก้วหนึ่งและความงามแก้วหนึ่งได้ไหมคะ อยากรู้ว่ามันต่างกันยังไง
ได้ครับ แต่ขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมถึงตั้งใจมาดื่มความสวยที่นี่ ผมถามพลางหยิบน้ำแข็งใส่ลงในแก้ว
ของฉันเองมันพร่องไปมากแล้วนะคะเลยออกมาหาข้างนอกเติมเข้าไป ถ้าฉันถูกใจรสของมัน คุณจะขายความสวยของคุณให้ฉันไหมคะ
ขายสิครับ เดี๋ยวนี้ใครๆ เขาก็ขายกัน ผมดันแก้วเครื่องดื่มความสวยให้ลูกค้า เธอมองดูแก้วเบื้องหน้า
สวยจังเลยนะคะ หอมมากจริงๆ
ลูกค้าดื่มเครื่องดื่มไปอีกหนึ่ง
เข้าใจเลยค่ะ ที่บอกว่าฟาดหางคือแบบนี้นี่เอง
ความสวยไม่มีการอ่อนข้อหรอกครับ ผมหยิบน้ำแข็งใส่แก้วในลักษณะเดียวกับที่ทำเครื่องดื่มแก้วแรกแล้วรินความงามลงไป ลองชิมดูครับ
ดูธรรมดากว่าอันแรกมากนะคะ ไม่เตะตาเท่าไหร่ หอมอ่อนๆจริงด้วย
เธอดื่มเครื่องดื่มไปอีกหนึ่ง ปรากฏรอยยิ้มบนใบหน้า มือของเธอยังถือแก้วค้างไว้ รู้แล้วใช่ไหมครับ ความแตกต่างระหว่างความสวยกับความงาม
ฉันนึกว่าเป็นอย่างเดียวกันมาตั้งนาน แต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือนกัน
คนมักจะสับสนว่าเป็นสิ่งเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ครับ เรารับรู้จากสังคมเรามาแบบนั้นว่ามันคือสิ่งเดียวกัน คือสิ่งที่ต้องมาคู่กัน แต่จริงๆ แล้วมันมีความแตกต่างกันอยู่และไม่จำเป็นต้องผสมกัน
แต่ความสวยดูจะเป็นที่นิยมและขายง่ายมากกว่า
นั่นก็เพราะมันโดดเด่นกว่าครับ แต่ที่จริงความสวยและความงามมีหลายแบบนะครับ ผลิตออกมามากมายสุดจะจินตนาการ แต่ผมเกรงว่าความหลากหลายจะไม่ได้รับอนุญาต ที่นี่มีเจ้าใหญ่ครองตลาดอยู่แล้ว
ฉันก็พอรู้ค่ะว่าในโลกนี้มีหลายแบบ
มีหลากสี หลากบรรจุภัณฑ์ หลากรสหลากกลิ่นครับ แต่ที่นี่เราอยู่ในตลาดผูกขาดว่ามันมีเพียงเท่านี้ น่าเสียดายนะครับ
น่าเสียดายจริง ๆ ค่ะ แบบนี้ฉันคงต้องไปหาชิมที่เมืองนอก
ผมยังมีความสวยและความงามอยู่อีกสองสามแบบที่ซื้อติดมือกลับมาจากต่างประเทศ ถ้าคุณไม่รังเกียจ
เยี่ยมเลยค่ะ
ลูกค้ายิ้มกว้างอย่างดีใจ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ทำให้ชิมทีละแก้ว ชิมแล้วแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าคุณคิดว่าเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ บางทีฉันคงต้องนั่งอยู่ที่นี่ทั้งคืน
ลูกค้ายิ้ม ไม่ต้องห่วงครับ อีกนานกว่าบาร์เราจะปิด